แต้มที่7ครับ แต้มที่7แต้มที่7นะฮะ สวยงามเลย ตรงนี้2กุ๊กนะครับเสียงกลางตัวนี้ ดูปากเลอะๆหน่อยครับเนี่ย สงสัยจะเลี้ยงลูกหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเนี่ย เมื่อกี้ลงมาตัวแรกไม่โดนนะครับตัวนั้น ตัวนั้นจะใหญ่กว่านะไม่โดน แต่ตัวนี้ต้องใส่ต้องปล่อยไปนะครับตัวเนี้ย ตัวแรกไม่โดนนะครับตัวแรก ตัวนี้ที่โดนไม่ใช่อะไรนะเนี่ย โอ้ นกพิการ แม่งเอ้ยวาสนาลุง เต็มที่7นะก็ถือว่านับเต็มมาเนาะ นะฮะ ไม่รู้นิ้วงอนิ้วหงิกนะเนี่ย นิ้วพิการนะข้างหนึ่ง เล็บหายนะตัวนี้ ก็เดี๋ยวคงต้องปล่อยไป <laughs> หมาสีแมงเนี่ย เต็มที่7นะ ก็ถือว่าต้องนับวะนะ อะไร บรรยากาศยามเย็น รอบ <laughs> ไอตัวที่ตีก็ตันไม่โดน เอ๊ะมาโดน นกพิการ นิ้วงอเวรกรรมเดี๋ยวลูกปล่อยก่อนนะครับแป๊บนึง เหมือนกัน เต็มข้อแล้วเนี่ย แต่เสียงดีนะเสียงกลางครับเนี่ยกลางเสียงดีเลย โอเค ปล่อยเข้าไปเนาะ ไป <laughs> วาสนาไปลูกไป